เอาละครับคุณผู้ฟังสถานการณ์ในเขมรครับตอนนี้บอกเลยว่าอาการหนักโคม่าเกษตรกรจะล้มละลายกันเป็นแถวเขมรถึงกับยอมให้เวียดนามกดหัวเพราะข้าวเน่ามันเน่าเต็มประเทศต้องส่งขายให้เวียดนามเวียดนามก็ใจดีครับรับซื้อไว้แต่กดราคาหัวทิ่มคือเขมรก็ต้องยอมครับเพราะถ้าไม่ยอมก็ไม่รู้ขายให้ใครแล้วลาวเขาก็ไม่เอาและยังไม่พอยังยอมให้เวียดนามถมทะเลปิดทางออกเขมรก็ยอมครับบอกเลยว่าวิกฤตหนักจริงๆเศรษฐกิจตอนนี้พังทั้งระบบซ้ำวิกฤตแรงงานคืนถิ่นแรงกดดันไปถึงตระกูลฮุนเต็มๆครับเพราะชาตินิยมที่กำลังเผาตัวเองครับ
โอ้โห ที่บอกว่าเขมรยอมให้เวียดนามกดราคานี่มันยังไงคะ
คือตอนนี้ด่านชายแดนไทยกัมพูชามันปิดตายมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีสองห้าหกแปดแล้วครับห้าเดือนกว่าแล้วจากเหตุปะทะกันที่ชายแดนพอไทยปิดประตูการค้าปุ๊บข้าวกับมันสำปะหลังที่ใครส่งมาขายไทยก็ไม่มีที่ไปครับมันก็เหลือทางออกทางเดียวคือเวียดนามทีนี้พอเหลือทางเดียวเวียดนามก็เลยกำหนดราคาได้ตามใจชอบเลยครับเมื่อก่อนมีไทยคอยแย่งซื้อราคาเกษตรกรเขมรก็พออยู่ได้แต่พอไทยปิดด่านเวียดนามก็รู้ทันทีว่าของในมือเขมรมันร้อนอย่างมันสำปะหลังเนี่ยขุดขึ้นมาแล้วเก็บได้ไม่กี่วันนะครับถ้าไม่ขายก็เน่าข้าวเปลือกก็เหมือนกัน
อ๋อ เลยทำให้ราคามันดิ่งลงเหวเลยสินะคะ
ใช่แล้วครับข้อมูลล่าสุดจากพื้นที่บอกว่าราคามันสำปะหลังร่วงลงไปต่ำกว่าทุนถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเคยขายได้กิโลละห้าบาทตอนนี้เหลือไม่ถึงสามบาทแล้วครับโอ้โหคือเวียดนามเขารับซื้อนะแต่เขากดราคาลงไปอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาดโลกโดยที่อ้างว่าคุณภาพไม่ดีบ้างขนส่งไกลบ้าง
แล้วรัฐบาลเขมรก็ยังยอมให้เขาทำแบบนี้อีกนะคะ ทั้งที่ไทยเคยซื้อแพงกว่า
นี่แหละครับมันคือการทูตที่เสียเปรียบรัฐบาลฮุนมาเนตพยายามสร้างภาพว่าสนิทกับเวียดนามเพื่อคานอำนาจกับไทยการเปิดด่านใหม่อย่างเมนเชยคู่กับด่านเตินนามของเวียดนามเมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลเขาก็โฆษณาเขาว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากจะเพิ่มการค้าเป็นเจ็ด